สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ สัปดาห์ที่แล้วที่นักเรียน ได้ทำแบบทดสอบมาอ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกคะแนน ในเวลาถัดไปนะคะ รอให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาตอบกันเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่เขายังไม่ได้เข้ามาทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อนๆสามารถบอกเพื่อนได้นะนะคะ มีผลต่อคะแนนเก็บนะคะ และงานที่ยังไม่ส่งนะคะ ให้ส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ อ่าเพราะสถานการณ์แบบนี้คุณครูเข้าใจค่ะ แต่ขอให้นักเรียนรับผิดชอบในการส่งงานด้วยนะคะ อ่ะวันนี้เราจะเรียนในหนังสือนะคะ คุณครูจะให้เรียนเตรียมอุปกรณ์นะ หรือว่าหลังจากเรียนเสร็จ นักเรียนจะไปหาอุปกรณ์มา มาทำส่งคุณครูนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอเค หยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่สองกันนะ นะคะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่สอง ความน่าเชื่อถือของข้อมูล นักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ ให้เรียนดูในคลิป หากไม่ชัด นักเรียนก็หยุดคลิปนะคะ หยุดคลิปหรือจะมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมที่ครูได้นะคะ นักเรียนคนใดที่มีหนังสือแล้วนะคะ ก็ ก็ดูในหนังสือได้เลยนะคะ ดูเลยในหน่วยที่สอง ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ในหน่วยที่หนึ่งเราเรียนไปแล้วเรื่องปฐมภูมิกับทุติยภูมิใช่ไหมคะอ่ะเรื่องนี้ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ข้อมูลหมายถึงอะไร นะ เราคงจะไม่ต้องทบทวนกันอีกเนาะ นะคะอ่ะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนกันเลยค่ะ ในหน่วยที่สองนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆได้นะคะคำว่าสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลได้นะคะ อย่างที่เราเรียนไปแล้วข้อแหล่งข้อมูลก็มีหลายประเภทถูกไหมคะ อาจจะเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ แหล่งข้อมูลที่สืบหาด้วยมือหรือระบบคอมพิวเตอร์นะ เพราะปัจจุบัน ข้อมูลบางข้อมูลเราอาจจะค้นหาจากคอมพิวเตอร์ไม่ได้ จากอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ อ่าเราจะต้องเราจะต้องหาข้อมูลจากแหล่ง อื่นด้วย อย่างเช่นห้องสมุด แผ่นพับ นะ โอเคนะ อ่ามาดูต่อเลยนะคะ แหล่งข้อมูล นี่ดูนะ แหล่งข้อมูลจะแบ่งออกเป็น แหล่งข้อมูล คือกระบวนการค้นหาข้อมูลที่ต้องการโดยใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์หรือแหล่งข้อมูลที่ ที่นักเรียนต้องการหาในเรื่องหนึ่งให้ตรงกับจุดประสงค์ที่นักเรียนวางไว้หรือหัวข้อโจทย์ที่ได้วางไว้นะคะ แหล่งข้อมูลในการสืบค้นก็มีด้วยมือและระบบคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็อาจจะ คุ้นเคยกันเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบ แบบข้อมูลด้วยมือ นักเรียนต้องไปศึกษาหรือไปค้นหาในห้องสมุด เอกสารแผ่นพับ นะคะ หรือจากการสอบถาม นะคะ ก็คือนักเรียนต้องปฏิบัติเอง โอเคนะ มาดูหลักการและวิธีการในการสืบ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ว่าจะหาจากอินเทอร์เน็ตหรืออาจจะหาด้วยมือ นักเรียนจะต้องตั้งวัตถุประสงค์ของการสืบหาใช่ไหม จากการสืบค้นใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนดูในหนังสือของนักเรียนได้นะ นักเรียนจะต้องกำหนด วัตถุประสงค์ของการสืบค้น หรือว่าสืบหา ไม่ว่าจะเป็นด้วยมือหรือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะต้องมีวัตถุประสงค์ นะคะ วัตถุประสงค์นั้นตั้งเอาไว้เพื่อให้นักเรียนได้ชัดเจน ทำงานได้ตรงขอบข่าย เพื่อ เพื่ออะไรอีก เพื่อให้นักเรียนเลือกประเภทเครื่องมือนั้นได้ถูกต้อง นะคะ เลือกวิธีการได้ถูกต้อง นะคะ มาดูข้อที่สองต่อประเภทข้อมูลที่นักเรียนจะต้องหา ประเภทที่ข้อมูลที่นักเรียนจะต้องหา ไม่ว่าจะเป็น ด้วยมือหรือระบบคอมพิวเตอร์ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่านักเรียนจะหาด้วยข้อความด้วยภาพ หรือภาพถ่ายหรือจากเสียง นะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์และความรู้ อุปกรณ์และความรู้ทุกอย่างนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานอยู่ ด้วยนะคะ เพื่อเพื่อพัฒนา เพื่อสืบเนื่อง เพื่อต่อเนื่องไป นะคะ โดยเราจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์นั้นอาจจะเป็นห้องสมุด นักเรียนต้องไปห้องสมุด ถูกไหมอ่า ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะต้องมีคอมพิวเตอร์ เชื่อม เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต นี่ไงความรู้ของนักเรียนถูกไหม แล้วก็ทักษะ ทักษะพื้นฐาน นะคะ บริการ บริการอินเทอร์เน็ต บริการอินเทอร์เน็ตก็คือ ดับเบิลยู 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 ที่นักเรียนจะต้องหาก็คือที่อยู่ นักเรียนจำเรื่องเว็บเพจได้ไหม อ่ะ ทบทวนนิดนึง นักเรียนจำเรื่องเว็บเพจได้ไหมที่คุณครูเคยสอนนะคะ เว็บเพจหมายถึงอะไร เว็บเพจหมายถึงข้อมูลที่แสดงบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นเอกสารที่สามารถเชื่อมโยงไปยังหน้าต่างๆได้ สอง เว็บไซต์ สอง เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์จำได้ไหมหมายถึงอะไร หลายคนก็อาจจะจำไม่ได้เนาะ ก่อนที่เราจะมาหน้านี้ได้ เราจะต้องจำพวกนี้ได้ก่อนนะ อัดคลิปในโรงเรียนนะวันนี้เข้าเวรนะคะ จะอาจจะได้ยินเสียงแป้งหอมวิ่งไปมานะ อ่ะ เว็บเพจ เว็บเพจก็คือเว็บเพจที่ เว็บเพจทั้งหมดที่อยู่ในบนอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างเช่น Google อย่างเช่น Google Internet Explorer Firefox นะ นะคะ Home Home Page Home Page ก็คือเพจหลัก เพจหลักนะจำได้นะ หวังว่าคงจะจำได้นะ เครื่องมือ เครื่องมือในการสืบค้น เครื่องมือก็คือโปรแกรม จะพิมพ์ก็ต้องใช้ Microsoft Word จะนำเสนอก็ต้องใช้ PowerPoint จะค้นหาข้อมูลก็ต้องมีโปรแกรมถูกไหม ใช่ไหมคะ เราจะไปหาสักหัวข้อหนึ่ง เรื่อง เรื่อง Python เราจะบอกว่า Python ขั้นตอนการทำงานของ Python มีหลักการทำงานอย่างไร นักเรียนก็ต้องรู้แล้วว่านักเรียนจะต้องใช้โปรแกรมอะไรในการสืบค้นถูกไหม เมื่อนักเรียนรู้แล้วนักเรียนจะใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมอะไรสืบค้น นักเรียนอย่าลืมด้วยนะ ถ้านักเรียนเข้าไปสืบค้นด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะ นักเรียนจะต้องรู้มาตรฐานโปรโตคอล โปรโตคอลก็คือสื่อกลางหรือ หรือมาตรฐานที่ใช้สำหรับสื่อสารระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะจำได้นะจำได้นะคะว่าโปรโตคอลนั้นหมายถึงอะไร ถ้ายังจำไม่ได้ นักเรียนไปไปศึกษาต่อเพิ่มเองนะคะ อ่าโฟโตโปรโตคอลก็ถ้าเป็นตัวอักษรย่อก็คือ ซี ที พี ทับ slash ไอ พี นะ เรียนแล้วนะ คุณครูจำได้ แต่ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นะ หลายสิ่งหลายอย่าง อย่างเช่นเว็บเพจเว็บไซต์นะคะ อืม นักเรียนก็ต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะ นะคะ เพื่อประโยชน์ของนักเรียนเอง อ่ะ มาดูหัวข้อต่อมาเลยค่ะ จากนั้นดูหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะในกรอบสีชมพูเขาจะบอกว่าประเทศไทยมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ลักษณะเป็นแบบเปิดอบรม โอเคนะ ก็คือเราต้องศึกษาเพิ่มเติมเองนะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะ หรือทำรายงานเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง อ่ะ ประมาณนั้นนะ มาดูประโยชน์ทุกอย่างจะต้องมีโทษ และมีประโยชน์ทั้งหมดนะคะ รู้วิธีการใช้รู้เท่าทันนะ แล้วเราจะใช้ได้อย่างปลอดภัยมีประสิทธิภาพนะคะ อ่า ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตมีหลากหลาย โทษก็มีหลากหลายด้วย ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตคือ หนึ่ง สามารถค้นหาและเข้าถึงข้อมูลโดยผ่านเว็บไซต์ต่างๆได้ นั่นไง เว็บไซต์หมายถึงอะไร นั่นใช่ไหม สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูล เช่น จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ก็คืออีเมลนะ หรือ หรือถ้าเป็นตอนนี้ก็ถ้าเป็นแบบเร็วทันใจหน่อยก็คือแชท หรือไม่ก็ อ่า ไลน์ ถูกไหม สามารถติดตามการการเคลื่อนไหวข่าวสารทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องรอ รอดูข่าวแต่ละช่วงเวลาใช่ไหม สามารถติดประกาศข้อความต่างๆที่ต้องการให้ผู้อื่นทราบได้นะคะ เวลา เวลาเราต้องการอยากจะหาข้อมูลอะไร อยากจะประกาศอะไรนะคะ อย่างเช่นเว็บเพจโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะ เว็บเพจโรงเรียนบ้านหนองใหญ่อย่างเงี้ย เวลาโรงเรียนจะประกาศอะไรก็ประกาศในเว็บเพจนะคะ ก็ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ ซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อสะดวก Shopee ไง Lazada ไง นะ หรือว่าเราอาจจะซื้อผ่าน Facebook นะ ประมาณนั้น ข้อต่อมานะคะ สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้เร็วนะคะ โอเคนะ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษร้อยปอนด์ หัวข้อนะคะ หัวข้อก็คือประโยชน์ อ๋อ ไม่ใช่สิ หัวข้อนะคะ เดี๋ยว คุณครูทำก่อน หัวข้อนะคะ นะคะ หัวข้อหน่วยที่สองคือหน่วยอะไรอ่ะ คือหน่วยอะไรคะ ความ ความน่าเชื่อถือ นักเรียนเขียนให้สวยนะ ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ของข้อมูลตึ๊ดๆเขียนไปนะ ความน่าเชื่อถือของข้อมูล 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 แล้วก็มาหัวข้อที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ประโยชน์ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต นักเรียนจะออกแบบแบบนี้ก็ได้ หรือ หรือจะออกแบบอย่างอื่นก็ได้นะคะ ครูเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ครูพูดไปในวันนี้ นักเรียนหลายคนอาจจะดูคลิป และนักเรียนอีกหลายคนไม่ได้ดูคลิป แต่ดูตามที่เพื่อนทำ ส่งในไลน์กลุ่มนะคะ วัตถุประสงค์ของครูที่นักเรียนที่คุณครูให้นักเรียนส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ ได้ดูว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ไม่ใช่ให้นักเรียนเอามาลอกกันนะคะ อ่า คุณครูขอความร่วมมือให้นักเรียนช่วยดูคลิปหน่อยนะคะ เพราะแต่ละคลิป แต่ละเนื้อหา บางคนไม่ได้ดูเลย นะ ขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะคะ เพื่อ เพื่อคะแนน เพื่อประโยชน์ของนักเรียนเอง นะคะ ใบงานที่หนึ่งนะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษ เอ สี่ นักเรียนจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็ได้ ตกแต่งให้สวยงามตามความเหมาะสมของมสาม ตามความเหมาะสมของมสาม นะคะ แล้วก็มาหน้าที่ ยี่สิบแปด มาหน้าที่ ยี่สิบแปด โทษ โทษของอินเทอร์เน็ต โทษของอินเทอร์เน็ต นักเรียนจะทำคนละใบก็ได้ หรือจะทำใบเดียวกันก็ได้ นะคะ ถ้าไม่ส่ง ก็จะ มีผลต่อคะแนน ในปลายภาคเรียนนะคะ นะคะ อนาคตยังไม่รู้ว่าจะเปิดเทอมหรือไม่ แต่ถ้านักเรียนยังทำงานส่งเป็นปัจจุบัน นักเรียนภาระงานของนักเรียนก็จะลดน้อยลงนะคะ โอเคนะ สัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนทำงานส่งแค่หนึ่งชิ้น นะคะ ก็คือให้ทำ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตและโทษของอินเทอร์เน็ตนะคะ โทษ โทษของอินเทอร์เน็ตนะคะ มีหลากหลาย มีหลากหลายเป็นแหล่งข้อมูลที่เสียหายข้อมูลไม่ดี ไม่ถูกต้อง และรวบรวมถึงไวรัสนะคะ อ่ะ ไวรัส เกิดจากอะไร นะ เราได้เรียนผ่านกันไปแล้วนะคะ ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ข้อมูล การเล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปอาจจะทำให้เสียต่อการเรียน เห็นไหมคะ ไม่มีระบบจัดการข้อมูลที่ดี ทำให้การค้นหาข้อมูลเข้าถึงยาก หากนักเรียน ไม่รู้จัก หากนักเรียนไม่รู้จักวางแผนขั้นตอนการทำงานก็คือกำหนดวัตถุประสงค์ประเภทอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างต้องมีการ วางแผนก่อน ข้อมูลที่เป็นอันตรายเผยแพร่อยู่ปริมาณมาก ก่อนที่นักเรียนจะนำข้อมูลมาใช้ นักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าจริงหรือเท็จ การแชร์ข้อมูล การแชร์ข้อมูลที่เป็นเท็จอาจจะมี ความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งพรบคอมพิวเตอร์นักเรียนก็เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ว่ามีกี่ข้อ ลักษณะของแต่ละข้อนั้นเป็นอย่างไร โอเคนะ ให้นักเรียนทำให้ ให้สวยงาม ให้เหมาะตามวัยนะคะ อืม โอเคมาก ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวมาเรียนกันในเนื้อหาต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ